โอเคครับผมสวัสดีเพื่อนๆชาว Paladins ที เอช ทุกคนนะฮะ วันนี้ก็มารีวิวแพท โอ บี สี่สิบเก้า นะครับ ที่จะอัปเดตให้ในเร็วๆนี้นะฮะ อ่ะ มันจะมีอัปเดตอะไรบ้างเราไปดูกันดีกว่าฮะ อ่ะ อย่างแรกฮะใน โอ บี สี่สิบเก้า ครับที่อัปเดตก็คือ จะเห็นได้ว่าโหมด พี วี อี หรือโหมด Co-op นะฮะ จะเอาออกไปแล้วนะครับ อ่า เอาออกไปชั่วคราว แต่คิดว่าคงออกไปสักพักแหละ เพราะว่ามันไม่ได้มีกิจกรรมอะไรที่น่าสนใจมากมายเนาะ เอ่อเพื่อนๆหลายคนก็คงไม่ได้ค่อย <laughs> ไม่ค่อยอยากเข้าไปเล่นนอกจากไปอัพเลเวลตัวละครอ่ะอ่าน่าจะประมาณนั้นแหละฮะ อ่ะ อย่างที่สองครับระบบ voice chat ฮะ voice chat เปิดทำงานแล้วครับ สามารถเข้าไปตั้งค่าได้ที่ เอ ดี โอ นะฮะ เข้าไปในในที่หน้า เอ ดี โอ แล้วก็ดู voice chat ตรงนี้นะครับ อ่ะ จากค่า default ของมันนะ ปกติมันจะเป็นอ่า use voice chat push to talk ก็คือกดก่อนพูดนะมันจะเป็น disable disable คือปิดปิดการใช้งานไว้อยู่นะครับ อ่ะ ให้เปิดเป็น enable ไว้ด้วยนะฮะ เพราะว่าถ้าเปิดไมค์ค้างไว้มันจะสร้างความรำคาญให้เพื่อนร่วมทีมอ่ะ อ่ะ พอเข้าใจกันเนาะ นะ แล้วก็เวลากดพูดนะครับ ก็ไปกดคำไปกดที่อันอ่า left alternate นะฮะ ซึ่งมันอยู่ทางซ้ายมือนั่นเองนะครับ อ่ะ ก็กดแล้วก็พูดได้เลยนะครับ คราวนี้ก็เล่นกันง่ายละอ่ะ ใครชอบ voice chat ก็จัดไปฮะ อ่ะ การอัปเดตต่อไปครับ รู้สึกว่าจะมี map ใหม่เข้ามาฮะ map ใหม่ที่ชื่อว่า ไมมัส นะฮะ ก็เป็น map ที่ เหมือนกับคล้ายๆกับเมืองเมืองเห็ดหรือเปล่า เออเห็นต้นมงต้นไม้อะไรเป็นเห็ดไปหมดเลยนะฮะ เออก็เข้ามาพร้อมตัวใหม่ด้วยนะครับ ตัวใหม่ก็คือ Willo นะฮะ เป็น Fairy อ่า ก็นะฮะ เป็น damage นะครับ ไว้เดี๋ยวพูดทีหลังแล้วกันนะฮะ ต่อมาก็มีอัปเดตในเรื่อง skin นะฮะ ก็ skin ที่จะอัปเดตใน โอ บี สี่สิบเก้า นะครับ หลักๆก็คือจะเปลี่ยนโมเดลของขวาน Grover ฮะ ขวาน Grover ปกติมันจะโล้นๆใช่ไหมไม่มีอะไรตามภาพนี้ฮะ อืม แต่พออัปเดตปุ๊บมันจะมีลวดลายเพิ่มเข้ามาฮะ เพิ่มความสวยงามเข้าไปนะครับ ซึ่งขวาน default นะฮะ ขวาน default ก็เช่นกันนะ อ่า มีเพิ่มลวดลายตรงนี้นะครับ แล้วก็เป็นสีเขียว สีเขียว ใช่ ต่างกัน อ๋อ ตรงนี้เป็นสีแดงฮะ ประมาณเนี้ยฮะ ก็อัปเดต แต่ถ้าเป็นขวานพวก อ้าว อ้าว เหมือนยังทำไม่เสร็จหรือเปล่าฮะ <laughs> อ่ะ แล้วเป็นขวานพวกเอ่อที่เคยซื้อมาเป็นสีแบบนี้ก็จะเป็นโล้นๆอย่างเงี้ยฮะ อ่ะ แต่ถ้าเป็นขวานแบบโล้นๆที่ไม่มี ลวดลายนะครับ ก็ยังใช้ได้อยู่นะ รู้สึกว่าจะเป็นอันเนี้ยฮะที่แจกฟรีให้นะครับ เอ่อ ถ้าจำไม่ผิดนะ อ่า แล้วเป็นขวาน skin ใหม่ฮะ ขวานเห็ดนะฮะ <laughs> อ่ะ เป็น เป็นอาวุธเห็ดเลยแหละนะฮะ แล้วก็มาพร้อมกับ skin ที่เปลี่ยน Grover ให้เป็นต้นเห็ดนะครับ อ่ะ ปุ๊บ เปลี่ยนสีด้วย ปรับเข้าไปฮะ Grover ก็จะเป็น ต้นเห็ดฮะ เห็ดม่วงนะครับ ซึ่งทั้งหมดนี้ก็อยู่ในกล่องใหม่นะครับ กล่องใหม่ Overgrow Overgrow Shade นะฮะ ขายในราคา เจ็ดสิบห้า คริสตัลนะครับ ภายในก็นอกจาก skin โซเวอร์ เอ่อ skin Grover นอกจาก skin Grover นะฮะ ก็มีอาวุธของ อ่า หลายๆตัวฮะ เต็มไปหมดเลยนะครับ สามารถเข้าไปดูได้ในรายละเอียดของกล่องนะฮะเข้าไปดูได้นะฮะ เปิดสุ่มอาวุธกัน สุ่มชุดกันในราคา เจ็ดสิบห้า คริสตัลนะฮะ แล้วก็อีก skin หนึ่งครับที่อัปเดตฮะ ก็คือ skin ของพิปครับ อ่าเป็น Invader Invader พิปนะฮะ อ่าเป็นเซตนี้เลยนะครับเซต Invader นะฮะ เซตมนุษย์ต่างดาว อย่างที่โปสเตอร์ตอนแรกเขาบอกมานะครับเป็นรูปภาพโปสเตอร์คล้ายๆโปสเตอร์นะ <laughs> อ่า ก็ เนี่ยนะฮะ แล้วก็มีแพ็กเสียงฮะ
I'll defend.
อ่า
Enemies on the left flank. Spread out.
แพ็กเสียงออกต่างดาวนิดนึงนะฮะ อ่ะ นอกจากนั้นก็มีสเปรย์ให้อัปเดตอีก อ่าห้าสิบกว่าแบบนะ เห็น เห็นว่าอย่างนั้นนะครับ อัปเดตใหม่เพียบเพียบเลยนะครับ สเปรย์ใหม่เต็มไปหมดเลยนะฮะ สามารถเข้าไปดูได้นะฮะ อ่ะ เดี๋ยวไปทดสอบแชมเปี้ยนตัวใหม่ครับว่าอ่าแชมเปี้ยน Willo ตัวใหม่เนี่ยสาย damage เนี่ยมีอะไรดีบ้างนะอ่ะเดี๋ยวไปดูไปดูกันดีกว่าฮะ อ่ะเดี๋ยวมา test เอ่อทดสอบระบบ voice chat กันนิดนึงฮะกด ultimate อย่างที่เคยบอกฮะก็คือกด ultimate แล้วก็พูดนะฮะอ่ามันก็จะเป็นประมาณนี้ฮะจะเห็นว่าใครพูดเห็นหน้าตาตัวละครนะครับแล้วก็ชื่อว่าใครพูดนะฮะ อ่าสามารถกดปิดได้แหละแต่เอ่อผมไม่ได้อยู่ในเอ่อโหมดที่คนเล่นเยอะๆนะครับก็เลยมองไม่เห็นนะฮะ อ่ะ
Enemy killing spree.
เดี๋ยวไปดูพลังโจมตีของเอ่อ เดี๋ยวไปดูการโจมตีของ Willo ดีกว่าฮะยิงเป็น area damage นะครับก็คือโดนเพื่อนร่วมทีมข้างๆด้วยเอ้ยไม่ใช่โดนเพื่อนร่วมทีมโดนศัตรูข้างๆด้วยนะฮะอ่ะซึ่ง damage โดยตรงจะอยู่ที่ห้าร้อยครับส่วน damage รอบนอกครับที่มันกระจายก็แล้วแต่ว่าระยะมันจะไกลแค่ไหนนะยิ่งไกลยิ่งแรงนะครับอ่ะซึ่ง ยิงตรงๆคือห้าร้อยนะอ่ะถ้าโดนใกล้ๆก็นะฮะเป็น area damage นะครับกระจายกระจายตามระยะทางนะครับ
Enemy rampage. An enemy is savage.
skill ที่สองครับก็คือ Dead Zone ฮะกดคลิกขวาเข้าไปปุ๊บนะฮะถ้าศัตรูอยู่ในวง วงจะไม่ได้รับผล
They're getting frisky.
heal นะครับเป็นระยะเวลาสี่วินาทีฮะแต่ถ้าศัตรูเดินเดินออกมาจากวงวงที่เขียวๆตะกี้นะฮะจะไม่ได้รับผล heal เหลือแค่สองวินาทีนะครับแล้วก็จะได้รับผล heal ปกติเป็น skill debuff นะฮะไม่ได้ทำ damage อะไรมากมายนะครับแต่ก็
Enemies are firing on me.
ป่วนได้ ดีจริงๆนะเพราะว่าวงเขากว้างมากเลยดูสิโอ้โห ไหนจะ มีการ์ดที่แบบว่าช่วยในการเพิ่มระยะเวลา
They're getting frisky.
An enemy is immortal.
ของ skill อีกนะฮะเออเป็น damage ที่ป่วนทีมได้ดีเลยจริงๆนะฮะ skill ที่สามครับกด Q โยนระเบิดใช่ไหมตามปกตินะฮะโยนระเบิดเข้าไปปุ๊บแล้วก็แตกตัวออกมาอีกสี่ลูกฮะ
Kill.
อ่ะตกลูกละห้าร้อยครับเจอเจออีกสี่ลูกอีลูกเล็กๆไม่ใช่ว่า
Killing spree. Triple kill.
damage จะลดลงนะ damage ยังเท่าเดิมนะฮะก็คือห้าร้อยนะครับ
An enemy
เออ อ่ะส่วน skill หนีฮะสามารถกด F นะฮะเงยหน้าขึ้นไปปุ๊บเห็นไหมฮะเราสามารถบินได้ครับ อ่ะเราจะบินไปทางไหนเราก็เงยหน้าไปตรงนั้นฮะ อ่าอันนี้คือข้อดีนะของอ่าการหนีของอ่า Willo นะฮะสมมุติว่าเรากระโดดปุ๊บปุ๊บนะฮะอ่าสามารถกระโดดได้มาถึงตรงนี้เลยนะครับนี่แหละข้อดีของ Willo นะครับ มาใช้คู่กับ ultimate ฮะ ultimate ก็คือทำให้ตัวเองบินได้ฮะเป็นระยะเวลาสิบวินาทีครับอ่าบินยิงเลยฮะบินทำอะไรก็ได้ฮะ อ่า ยิงป่วนครับ เป็นระยะเวลา สิบ วินะ อ่า
That's nine in a row.
ไม่ธรรมดาเลยทีเดียวนะฮะ
Triple kill.
ปุ๊บ นะครับ อ่ะ โอเคฮะ แนะนำ skill ของ Willo ก็ประมาณนี้ฮะ อ่ะ มากันที่ Legendary Card อันแรกครับสกอร์ครับ อันนี้ก็เพิ่ม damage ของ skill Seedling หรือ skill ที่โดดโยนระเบิดนะครับ อีก สามร้อยห้าสิบ ครับ อ่า จากปกติเราโยนที่ ห้าร้อย ใช่ไหมอันนี้เพิ่มอีก สามร้อยห้าสิบ ครับ ก็จะต้องเป็น แปดร้อย กว่า อ้าวโยนไม่ตรงฮะ เห็นไหมฮะ แปดร้อยสี่สิบหก ตะกี้นะครับ โยนได้ได้ใกล้เคียง แต่ไม่ตรงฮะ คือลูกระเบิดลูกระเบิดเนี่ย ลูก Seedling เนี่ยมันจะเด้งด้วยนะครับ เวลาโยนก็กะระยะกันดีๆเนาะ อ่ะ ปุ๊บ เห็นไหมฮะ มันจะเด้ง <laughs> อ่ะ
That's eleven in a row.
เพิ่ม damage ของ Seedling แปดร้อยห้าสิบนะฮะ
Double kill.
สูงสุด อ่ะ Legendary Card ที่สองครับ Blood Flower ฮะ ก็ อ่าทำให้เรายิงปกติฮะ แรงขึ้นนะครับ ยิงดอกแรกก็คือ ห้าร้อย ดอกที่สอง ห้าร้อยห้าสิบ ครับ แรงขึ้นทุกๆ ห้าสิบ ครับ
That's thirteen in a row.
สูงสุด ก็คือ อ่า เจ็ดร้อยห้าสิบ
Double kill.
ครับ แต่สกายเลือดน้อยไปหน่อยนะ
Triple kill.
แต่สูงสุดคือ เจ็ดร้อยห้าสิบ ครับ เพราะว่าทางนี้เขาเขียนไว้ว่า
Annihilation.
stack ได้ถึง ห้า ครั้ง ห้า ครั้งก็คือ ห้าคูณห้าสิบ นะครับ ก็เป็น สองร้อยห้าสิบ ไปรวมกับ damage ปกติก็จะเป็น เจ็ดร้อยห้าสิบ ครับ คือ maximum damage นะฮะ damage สูงสุดอยู่ที่ เจ็ดร้อยห้าสิบ ครับ ยิงเข้าไปที่เป้าหมายเดิมๆ รัวๆรัวๆรัวๆนะฮะ Legendary Card ที่สามครับ ก็คือ Skill Dead Zone ของเราสร้าง damage ของกับ shield นะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ขึ้นอยู่กับว่า maximum เอช พี ของศัตรูนะครับ เป็นระยะเวลา หนึ่ง วินะฮะ คือไม่ได้ทำให้เกราะแตกทีเดียว แต่ทำให้ระยะเวลา หนึ่ง วิตรงนั้นอ่ะ damage โล่ damage ของ shield อ่ะจะโดนแรงนะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของเลือดของเขานะฮะ อ่าก็
They're getting frisky.
ตรงนี้มันไม่มีเอ่อ shield อะไรให้ทดสอบนะครับ ก็นะฮะ ให้เข้าใจกันว่าประมาณนี้นะ อืม ส่วนการ์ด loadout ฮะ เดี๋ยวอธิบายให้ฟังในท้ายคลิปแล้วกันนะครับ ว่ามีอะไรที่น่าสนใจบ้างเนาะ อ่ะ มาดูการปรับ balance ของแชมเปี้ยนตัวอื่นนะครับ ว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างนะ มาตัวแรกครับ Barik ครับ ปกติเวลาเราตั้ง barricade ตั้งโล่นะฮะ มันจะเริ่มนับ cooldown เลยนะครับ แต่ครั้งนี้คือ cooldown จะเริ่มนับหลังจากโล่หายไปฮะ barricade เราหายไปถึงจะเริ่มนับนะฮะสิบห้าวิ นะครับ
They just can't stay away from me.
ว้าว เออนานพอสมควรเลยนะ สิบห้า วินะครับ กว่าจะตั้งโล่ได้อีกครั้งนะครับ ใครเล่นสายป้อมก็โอเคไป แต่ถ้าเล่นสาย barricade ก็ทำใจกันนิดนึงนะฮะ โล่อาจจะโกงไปนิดนึง เออ เพราะผมเคยเล่นสาย barricade อะแล้วคือเอ่อโล่มัน cooldown cooldown ซ้อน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 กันฮะ สามารถได้ตั้งโล่ได้ตลอดเวลานะครับ อ่า แต่ตอนนี้ก็คือ cooldown มันจะนับหลังจากโล่หายไปเท่านั้นนะ ปรับ balance ตัวต่อไปครับก็คือบัคครับบัคเพิ่ม damage มาครับ จากปกติ maximum damage อยู่ที่ ห้าร้อยห้าสิบ ใช่ไหมตอนนี้เป็น ห้าร้อยเจ็ดสิบ ครับ เพิ่มมา ยี่สิบ นิดเดียวเอง ปิ้ว ส่วนปรับ balance ตัวอื่นนะครับก็มีอะไรเปลี่ยนแปลงนิดหน่อยฮะไม่มากนะครับอย่างมีฟนะฮะเพิ่ม Max เอช พี ฮะเป็น หนึ่งพันเก้าร้อย ครับจาก หนึ่งพันแปดร้อย นะครับเพิ่มมา หนึ่งร้อยหนึ่งนะครับ ส่วนตัวอื่นนะฮะอย่างราคาครับก็ลดราคา ของแชมเปี้ยนครับปกติเราซื้อในราคา ห้าพัน โกนะครับตอนนี้เหลือแค่ สี่พัน นะฮะลดราคาลงนะครับก็ใครอยากสอยฮีโร่เพยไปครบ สิบสอง ตัวนะแล้วก็ลงคอมเพลนะฮะ อ่าก็จัดไปนะ อ่ะส่วนรายละเอียดอื่นๆนะครับสามารถติดตามได้ใน พาราดินไทย Blogspot นะครับซึ่งเดี๋ยวผมใส่ลิงก์ไว้ด้านล่างแล้วกันนะครับไปกด ดูกันได้ตรงนั้นนะฮะ โอเคเดี๋ยวท้ายคลิปเราไปดู loadout ของตัว Willo นะครับการ loadout มีอะไรกันบ้างนะฮะอ่ะไปดูกันดีกว่านะครับ อ่ะมากันที่การ์ด loadout ของ Willo นะครับก็ อย่างใบแรกครับของสาย Seeding นะครับกดคลิก กด Q นะฮะ ใบแรกครับสามารถได้รับกระสุนเพิ่มเติมฮะเมื่อเราใช้ skill Seeding นะครับได้รับกระสุน หนึ่ง สอง สาม สี่นะครับแล้วแต่เลเวลนะฮะ ใบที่สองครับเมื่อเราใช้ skill Seeding นะฮะเราจะ heal ตัวเองนะครับห้าสิบสูงสุดคือสองร้อยนะครับใบที่สามครับหลังจากที่เราใช้ skill Seeding นะครับเราจะ reload เร็วขึ้น สิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเป็นระยะเวลาสามวินาทีนะครับขึ้นอยู่กับเลเวลของการ์ดนะ ใบที่สี่ครับลด cooldown ฮะของ skill Seeding ครับ ศูนย์จุดห้า วินาทีถึง สอง วินาทีครับขึ้นอยู่ skill ของการ์ดนะครับ การ์ด loadout ของอันต่อมานะครับของ skill Flutter ครับก็คือลด cooldown ของ skill กด F นั่นเองนะครับ ศูนย์จุดห้า วินาทีถึง สอง วินาทีครับลด cooldown ไปขึ้นอยู่กับเลเวลของการ์ดนะฮะอ่ะใบที่สองครับเมื่อเราใช้ skill กด F หรือ skill หนีนะครับสามารถ heal ตัวเองได้นะครับ ห้าสิบถึงสองร้อย นะครับขึ้นอยู่กับเลเวลของการ์ดนะฮะใบที่สามครับก็คือเมื่อเราใช้ skill กด F เช่นกันนะอ่า สามารถได้กระสุนเพิ่มเติมมาครับ หนึ่งถึงสี่ กระสุนนะฮะ ใบที่สี่ครับเมื่อเราใช้ skill Flutter นะครับก็คือเราจะได้รับผลของการควบคุม Air Control ครับ สิบห้าถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ Air Control ก็คือเมื่อเราอยู่บนท้องฟ้าเราสามารถ ควบคุมทิศทางได้ง่ายขึ้นนะครับ เป็นระยะเวลา สาม วินาทีนะครับ ประมาณนี้แหละนะ มาในฝั่งของ Dead Zone กันบ้างครับ Dead Zone เมื่อเราใช้ skill นะครับ Dead Zone ปุ๊บนะครับ ถ้าเราอยู่ใน Dead Zone นี้ด้วยนะฮะเราจะได้ผล heal ขึ้นมาครับ วินาทีละ ยี่สิบ นะครับ สูงสุดก็คือ แปดสิบ ต่อวินาทีนะครับ ยิ่งอยู่นานยิ่งฮิวนานนะฮะ ใบที่สองครับจะได้รับ Movement Speed นะครับ ความเร็วในการเคลื่อนที่นั่นเองนะฮะ เป็นระยะเวลา สอง วินาทีครับ เมื่อเราอยู่ใน Dead Zone ใบที่สามครับจะเพิ่มระยะเวลาของ Dead Zone ครับ สูงสุดก็คือ สอง วินาทีนะครับ ใบที่สี่ครับลด cooldown ของ skill Dead Zone ครับ สูงสุดก็คือ สอง วินาทีครับ เริ่มต้นที่ ศูนย์จุดห้า นะครับ ขึ้นอยู่กับเลเวลของการ์ดเนาะอ่ะจัดกันได้นะครับ ใครสาย Dead Zone เอาไปปวดพวกแทงเนาะ จัดไปนะ มาในฝั่งของ Weapon and Armor ฮะ ก็ใบแรกครับ เพิ่ม Reload Speed ครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ สูงสุดก็คือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไปต่อมาครับ เพิ่ม Movement Speed แปดเปอร์เซ็นต์ ครับ สูงสุดก็คือ สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ เมื่อเราไม่ได้อยู่ในสถานะต่อสู้นะ อ่า ก็ออกใบนี้ได้นะครับ ใครอยากวิ่งเร็วนะ ใบที่สามครับ ได้รับ Max เอช พี เพิ่มขึ้นครับ ห้าสิบถึงสองร้อย นะครับ ขึ้นอยู่กับเลเวลของการ์ดนะฮะ ใบที่ สี่ ครับ เมื่อเรากำจัดศัตรูได้ครับ หรือ elimination คือการ assist ด้วย แล้วก็กำจัดศัตรูด้วยนะครับอ่าสามารถลด cooldown ของ skill นะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ สูงสุดก็คือ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ cooldown ของพวก skill กด Q กดที่ขวา แล้วก็กด F นะครับ ไม่เกี่ยวกับ ultimate นะฮะ อ่ะก็มีอยู่ประมาณนี้ครับสำหรับ โอ บี สี่สิบเก้า ที่จะอัปเดตให้ในเร็วๆนี้นะครับ ก็เป็น patch ที่ใหญ่พอสมควรนะไหนจะอัปเดตแชมเปี้ยนใหม่นะครับ แล้วก็ map ใหม่ด้วยนะครับ โอ้มาใหม่ สอง อย่างเลยนะครับ แล้วก็ skin ใหม่นะฮะ skin ใหม่อาจจะไม่ใช่อะไรมากมายเพราะว่าอัปเดตทุก patch อยู่แล้วนะฮะ ก็เดี๋ยวยังไงวันนี้จบไว้แค่นี้ก่อนละกันนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ มีโอกาสก็จะทำออกมาเรื่อยๆนะฮะ เจอกันนะครับ ยังไงก็คลิปนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ หากชอบนะฮะอ่ะก็ขอบคุณมากครับที่รับชมครับ เจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ